ส่วนกรณีสาดน้ำลายกันสนั่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อปลายปีก่อน หลังผู้กำกับมะเดี่ยวชูเกียรติโพสต์ข้อความฉะผู้จัดการดาราดังเกล้าวิกรม โดยมีสาเหตุจากปัญหาเรื่องการทำงานในวันฟิตติ้งซีรีส์เรื่องใหม่ ที่มะเดี่ยวเป็นเจ้าของบทประพันธ์และโปรดิวเซอร์ โดยมีสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นักแสดงภายใต้การดูแลของเกล้าร่วมแสดง ก่อนที่เกล้าจะโพสต์ชี้แจงสวนทันควันแบบหนังคนละม้วน และเรื่องราวก็ดูจะเงียบไป เพราะแว่ว่ามีผู้ใหญ่เป็นกาวใจ ล่าสุดใบเฟิร์นก็เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าเป็นการพูดคุยเคลียร์ใจของผู้ใหญ่ ตนแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และยืนยันว่าสามารถร่วมงานกับมะเดี่ยวรวมถึงทีมงานอื่นๆได้แบบไร้ปัญหาค่ะ
ส่วนตัวฝั่งหนูนะคะ หนูไม่รู้สึกว่าตัวเองมีเรื่องบาดหมางอาจจะเป็นเพราะทางเราหนูยังเป็นเรื่องอาจจะเป็นที่เรื่องผู้ใหญ่ตกลงกันเรื่องรายละเอียดเพราะฉะนั้นส่วนตัวหนูไม่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาอะไรเลยกับการทำงานครั้งนี้ค่ะมันก็รู้สึกไม่ดีนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้บั่นทอนอะไรเพราะหนูก็รู้สึกว่ามันยิ่งทำให้หนูอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยหนูเป็นนักแสดงที่ดีนะหนูจะอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีความรับผิดชอบมีวินัยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ